สวัสดีครับ
ครับด้านนอกเลยเด้อ
วันนี้พ่อกันกับอ้ายบ่าวอาร์ตนะครับ มาแก่ตัวใหม่นะครับ อ่า
สแกนนี่นะ
มาช่องตะอูนะครับ
เออครับ
เมื่อมือนั้นนะครับก็
วัดอุณหภูมิเนี่ยพี่น้อง
บ่ได้เข้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับ ว่ามีอีหยังแหน่นะครับ
มวนอยู่กับพี่น้องมาสองตูน
เป็นตลาดลาวนะครับโอเคครับเข้าไปข้างในครับ
โอ้มวน
สวัสดีครับผม อ่านั่งรถนะครับ นั่งรถนะครับ เขามานะครับ นะครับนี่ฮอดแล้วนะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวครับตลาดนะครับ โอ้นะครับเขาทาแห้งนะครับ ซอเฟอร์นะครับโอ้รูปรอหลาย นี่นะครับ ผมเป็นตลาดนี่เขาเรียกตลาดยังนะครับ ช่องตะอู อันนี้คือตลาดช่องตะอู โอ้เขาทาแห้ง นี่นะครับผม โอ้ครับเป็นตามานะครับ เป็นตามาท่องเที่ยวนะครับ เป็นตามานะครับ โอเคครับฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวอ้ายบ่าวอาจจะพาลูกไปเบิงนะครับ ว่ามีหยังขายผู้ละจักบาทครับนี่
ผู้ละสิบครับ
ผู้ละสิบบาทนะครับนั่งมาแบบไกลนะครับเพิ่นเอาน้ำแค่ผู้ละสิบบาท สามสิบบาทเนาะอ่ะ
ครับ
โอเคครับผม นี่นะครับ โอ้นะครับ โอ้โหปลาหยังนี่ครับนี่
กบตายโลละสามสิบบาท
โอ้ปลาหยังนี่ครับ
ปลาข้าวปลาข้าว
ปลาข้าวนะครับ ผมจักโลนี่
ปลาข้าวตัวหนึ่งแปดโล
ตัวละแปดกิโลนะครับ โอ้นะครับ ตัวใหญ่หลายนะครับเด้อ นี่นะครับ เบิ่งกบนะครับ อันนี้อหยังล่ะครับนี่
มีกระบอกลังไฟ
ฮะ
มีกระบอกลังไฟ
โอ้ขี่กระบองดังไฟ นะครับ ขี่กระบองดังไฟนะครับนี่ โอ้นะครับนี่มีกบย่างนั่นนะครับ อันนี้กบย่างนะครับ
ย่างจากกบย่างมาหาสิบบาท
นะครับ เบิ่งมิตอนั่นนะครับมิตอนั่น
จ้าห้างละหกร้อยจ้า
นะครับ จักบาทนะครับ
หกร้อยจ้า
หกร้อยนะครับ กินเป็นเรื่อยนะครับ
เป็นเป็นเด้อสดๆเลย
โอ้นะครับเขาทาแห้งนะครับเขาทาแห้งนะครับ นี่นะครับ ผมโอ้นะครับ ต่อเพิ่นนะครับมีต่อน้ำ นะครับเบิ่งตลาดนะครับคึกคักหลายนะครับ ตลาดคึกคักแห้ง นะครับ ตลาดนะครับคึกคักแห้งนะครับ นะครับ ตลาดฟังเพื่อนบ้านนะครับ ผมถ้าไผ อยากมานะครับ มาได้เลยนะครับ ผมอ่าเพิ่นเปิด เพิ่นเปิดอ่าวันไหนแน่นะครับนี่
จันทร์วันพุธวันศุกร์สาม
เปิดวันจันทร์นะครับ วันพุธวันศุกร์นะครับ ตลาดช่องตะอูนะครับ ผม อ่า ตลาดฟังเทียบเพื่อนบ้านเฮานะครับนามานะครับเดี๋ยวพาชมตลาดนะครับ เอียงนี่ โอ้นี่นะครับ ผม เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับแล่นนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับโอ้ย นะครับผมซื้อซื้อนะครับถ้าซื้อคือต้องเฮ็ดกินอยู่นี่นะครับ ต้องเฮ็ดกินอยู่อ่าอยู่ตามสุ่มนะครับนี่นะครับก็จะมีสุ่มไม่หยังของเพิ่นนะครับ บ่สามารถที่จะเอาออกไปได้นะครับ อันนี้หยังนี่นุ่ม โอ้พอขาหน่อยครับ อันนี้บาง อันนี้จะเป็นพวกกระรอกกระแตเนาะ โอ้นี่ครับของปลาเพิ่นนะครับ นี่คือของส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมอยากค่อนข้างอยากมาสวยแล้วนะครับมีปูน้ำจักปูหยังครับม่วนนี่ตัวใหญ่แห้ง นะครับโอ้ขอทาแห้งนะครับผม นี่นะครับมีเบิดนะครับโอ้ไผ่เผยนะครับ ถ้าไผ่อยากมานะครับมีจันจันพุธศุกร์นะครับผมจันพุธศุกร์นะครับ ตลาดนัดนะครับประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับตลาดนัดอ่าช่องตะอู นะครับผมตอนนี้คืออยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ นี่นะครับ ตลาดคึกคักครับตลาดคึกคักคนหลายนะครับ นี่นะครับผมก็ สีได้กลับแล้วนะครับที่นี่นะครับนี่นะครับเครื่องจักสานหลายคักนะครับผมสิได้กลับแล้วนะครับ แล้วครับ นะครับกลับแล้วนะครับ อากาศดีนะครับอากาศดี บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ โอ้นะครับใครอยากมาก็มาเด้อครับเด้อ อ่าวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ตลาดนัดช่องตะอูนะครับผม ตลาดประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ อยู่อำเภอบุตริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรถรับจ้างนะครับรับจ้างแล่นลงตลาดแล้วก็แล่นขึ้นมาส่งนะครับ เพิ่นเอาคนละสิบบาทนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ของประเทศเพิ่น นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ ครับก็เลยมาฮอดแล้วนะครับ นะครับมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมพาไปเที่ยวเบิ่งตลาดเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้กินกันนะ นะครับผมมีน้ำใจว่าสิให้เจ้าหน้าที่ตรงนี้เอามาพี่น้อง
ไอ้บ่าวอาร์ตก็จะขอ
เออมีกาแฟมีหยังกันเอามาฝากมาตอนกัน
ลา ก่อนนะครับ ถ้าชอบนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ฝาก
โอ้ยบีบใจอยู่นี่แล้วพี่ละ
กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด subscribe นะครับให้กำลังใจไอ้บ่าวอาร์ตนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับ
ยังมันเป็นอยากให้กินมันบ่บีบใส่มันคืออยากอยู่เลย
จะพาไป หม่องไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ